สวัสดีครับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานนะฮะ และวันนี้นะฮะ ผมได้ค้นหา การทดโอ้โห พอแล้วมั้งเนี่ย และวันนี้ฮะ ผมได้นำการทดลอง สุดยอดของการทดลองมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันฮะ ผมเชื่อได้เลยว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมได้ดูเนี่ย คุณผู้ชมทุกคนต้อง อึ้ง ไปดูกันว่าการทดลองในแบบฉบับของวัยรุ่นในตำนานเนี่ย จะเป็นยังไงครับ โหย พอได้แล้วได้ไหมพอได้แล้วได้ไหมพอได้แล้วได้ไหมและการทดลองวันนี้นะฮะ เราจะมาลองดูว่า ฤทธิ์ของน้ำอัดลมเนี่ย มันร้ายแรงขนาดไหนฮะ มีหลายคนเคยบอกว่า น้ำอัดลมเนี่ย สามารถทำให้เหรียญบาทเนี่ย หายไปได้เลยแต่ วันเนี้ย เราจะลองทำให้น้ำอัดลมเนี่ย ย่อย เหรียญบาท ให้มีขนาดเหลือเท่าเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ดูครับ ลองดูฮะ ว่าการทดลองนี้จะเป็นจริงหรือไม่ครับ ขั้นตอนแรกนะฮะเราเตรียมน้ำอัดลมไว้ฮะ และนำ เหรียญบาท ใส่ลงไปครับ แล้วเรามาลองดูครับว่า น้ำอัดลมเนี่ย จะทำให้เหรียญบาทเนี่ย มีขนาดเล็ก เท่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ได้หรือเปล่า ลองจ้องดูฮะ